สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่จันตรีเช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาชม ขนุนพันธุ์ทองประเสริฐนะคะนะนี่พันธุ์ทองประเสริฐนะ แต่ยังไม่สุกนะคะเริ่มแก่แล้วนะคะนะ เป็นขนุนในบ้านนะคะทองประเสริฐแม่ลูกดกจริงๆแล้วก็ทานอร่อยด้วย เนื้อจะสีเหลืองและก็กรอบนะคะทองประเสริฐเป็นของ ทางภาคใต้นะคะเพื่อนๆขนุนทางภาคใต้ นะดูนะคะเดี๋ยวมาดูแม่ลูกดก แม่ลูกดกมีกี่ลูก แม่ลูกดกอันนี้ตัดไปกินบ้างนะคะเพื่อนๆตัดไปแกงบ้างขนุนอ่อน เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะดูแม่ลูกดกนะ มาดูสิแม่ลูกดกมีกี่ลูก มาดูแม่ลูกดกแม่ลูกดกเห็นไหม นี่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  เรียงกับพื้นเต็มเลยหนึ่งสอง สามดูนะคะ สี่ห้าหก เจ็ดลูกนะเพื่อนๆดูนะคะ ออกใต้เลยออกติดดินเลยนะคะ นอนเรียงอย่างนี้เจ็ดลูก แม่ลูกดกของเราสุดยอดเลยขนุน ทองประเสริฐนะคะ ลูกดกจริงๆ แต่ลูกไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆเนาะ นอนกระดินเลย เจ็ดลูกนะคะ เจ็ดลูก อ่าอันนี้ที่เห็นหน่อไม้ฝรั่งนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวออกก่อน หน่อไม้ฝรั่งอันนี้ขนุนขนุนทองประเสริฐแม่ลูกดก แม่ลูกดก ทองประเสริฐมาแล้ว อ่าทีแรกก็จะตายนะเพื่อนๆก็เลยตัดไว้ ตายไปกิ่งหนึ่งเหลือกิ่งนี้ เหลือกิ่งนี้ เหลือกิ่งนี้กิ่งนี้เท่านั้นนะคะทองประเสริฐ ทองประเสริฐใกล้บ้านติดติดริมบ้านเลยติดรั้วเลย ทองประเสริฐแม่ลูกดก ตัดไปกินเยอะนะคะตัดไปกินหลายลูกแล้วเอาไปแกงด้วยแล้วก็ สุกที่สุกก็สุกสุกเก็บไปบ้างนะคะเหลือเหลือแค่นี้เนาะ น้อยคะดูมันออกนะตรงนี้พอดีเลย ทองประเสริฐแม่ลูกดก ตัดไปหลายแล้วตัดไปเยอะแล้วนะคะตัดไปกินเยอะละ เหลือไม่เท่าไหร่ เหลือไม่เท่าไหร่นะคะนี่ก็ สวย เหลือไม่เท่าไหร่ละ ทองประเสริฐเหมือนลูกทุเรียนเลย ลูกนี้เหมือนลูกทุเรียนเลยนะเพื่อนๆนะแต่ไม่ใช่นะ เป็นขนุน ทองพันประเสริฐ ทองประเสริฐ อันนี้เป็นของฝากนะคะจากญาติที่อยู่ ระยองนะคะเอามาฝาก นะเอามาฝากเอามาให้ปลูกไว้